สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้า มื้อนี้ก็สิพามาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว น้ำซาวข้าวกับสีเขียวจ้า หัวเชื้อสีเขียว จะลองทดลองเบิ่งว่า เพิ่นสิเป็นสีใดให้ น้ำซาวข้าวแล้วก็เอาหัวเชื้อสีเขียวขยายจ้า มื้อวานนี้อั่นแผ่นดินไหวห้ามิเตอร์พู้นนะ เห็นย้านอั่นเพิ่นล้มออกจากกันสั่นอยู่ อั่นอย่างแรงเลยเรือนสั่นว่าซั้น อื้อ นี่จ้า อันนี้พออั่นเปลี่ยนอั่นลูกปลาทองที่เพาะไว้อั่นแต่โดนพู้น แผ่นดินไหวน้ำเพิ่นเฟียดออกเบิ่งอั่นต้นผักน้อยน้อยเพิ่นเฟียดเฟียดเห็นย้านอั่นลูกปลาน้อยเพิ่นเฟียดออกนะ เพิ่นลี้อยู่ไสบุล่ะ เอาแนวกินให้เพิ่นกิน เดี๋ยวเด้อ ยัง ยังแค่สิบสามโต เห็นบ่ตัวน้อยน้อยเพิ่น ตัวน้อยน้อยเพิ่น ตัวใหญ่เพิ่นอยู่ไสเพิ่น จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เพิ่นอยู่ในนี่แหละ เพิ่นลี้เห็นบ่ น้อยน้อย เห็นบ่ เพิ่นแล่นออกมา เพิ่นแล่นออกมาเห็นบ่นะ น้อยน้อยลูกปลาทองที่เพาะเอา เพิ่นยังอยู่สิบสามโต เอ้า เพิ่นแล่นออกมาเพิ่น แผ่นดิน โอ้ ออกมาพุ่นน่ะ เห็นอันเคลียร์อันนี้เพิ่นออกมาข้างนอกนะ เห็นบ่จ้ะ แต่น้อยน้อยอยู่ข้างใน ตัวใหญ่เพิ่นอยู่ไสบุนี่ เพิ่นพากันอยู่นั่นเห็นบ่ ลูกปลาทอง เพิ่นยังแค่สิบสามโต เมื่อวานนับเพิ่นพอ พอดีเปลี่ยนถัง เอ้อ ตัวใหญ่ออกมาได้บ่ ตัวใหญ่เห็นบ่ฮะ ตัวใหญ่ เห็นบ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เพิ่น เพิ่นใหญ่กว่าหมู่เพราะว่าอั่นเอาเพิ่นออกมาไว้ข้างนอก อั่นก่อนหมู่นะ แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้อั่นน้ำสะเทือนฟิตออกข้างนอกเพิ่นเห็นย้านเพิ่นหลุดออกข้างนอกเนาะ ตายอีกละ อัน พอไหวแล้วก็เลย อั่น ย่างมาเบิ่ง ย้านอั่น เพิ่นเหี่ยออกเฟียดออกข้างนอกแล้วเพิ่นไป อั่น นอนตายอยู่ข้างนอกนะ ก็เลยสิมา อั่น ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ามื้อนี้ มาจ้า น้ำขวดหนึ่ง น้ำซาวข้าวขวดหนึ่ง ใส่รวมกันเลยจ้า เทลงไปเลย เทเลยจ้า สีเขียวนี่จ้า ขวดน้อยนี่ ขวดน้อยนี่ นี่จ้า หัวเชื้อสีเขียว ใส่เพิ่นลงไปเลย ตั้งขวดใส่ขวดน้ำ ยังอยู่หน่อยหนึ่ง อาหารเพิ่นอั่น สิเป็นอั่น ไข่ขาวผงชูรสเด้อจ้า ให้อาหารเพิ่น ฝาหนึ่ง ฝาเพิ่นสิเอาสีเขียวปิด จั่งสิได้รู้ว่า อั่น มาท่าลุ้นกันทีนี้ ว่าเพิ่นสิเป็นสีใดให้ อาหารไข่ขาว น้ำซาวข้าว แล้วล่ะจ้า สองขวดมาท่าลุ้นกันเด้อจ้า ขยายหัวเชื้อใส่น้ำซาวข้าวหัวเชื้อสีเขียวกับอันอาหารเพิ่นเป็นอันไข่ไข่ขาวกับผงชูรสนะจ้า มารอลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้สีใด มีสีเขียวที่ขยายไว้งวดก่อนจ้า เพิ่นเขียวงามละ เขียวเข้มละ ญาติเพิ่นเป็นสีเขียวขี้ม้าอยู่นี่เพิ่นเริ่มเข้มเข้มเข้า จ้า ขวดนี่อันที่ว่าเฮ็ดอาหารเพิ่นน่ะ สิเอาไว้เฮ็ดอาหารเพิ่นสีเพิ่นเข้มละ แนวกินเพิ่น สิเอามาเฮ็ดอาหารเพิ่น อย่างเข้มข้นเลยจ้ะออกสีอัน ชมพูชมพูน้ำตาลได้แล้วแล้ว อันที่ขยายไว้ อันขวดสีเขียวที่อันยังอยู่หน่อยหนึ่งหนึ่งขวดน้อยเทใส่เบิดแล้วจ้ะ ขายใส่เบิดแล้ว เพิ่นก็เลยออกเขียวอันนี้จักหน่อยอยู่ มื้อนี้น้ำซาวข้าวกับอัน อาหารเพิ่นอัน ไข่ขาวผงชูรสแล้วหัวเชื้อเพิ่นสีเขียวจ้า จะมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้สีใด เมื่อวานแผ่นดินไหวอันอย่างแรงเลยอันคิดว่าเพิ่นสิล่ม รถก็แล่นดังดัง เบิ่งปลาน้อยเพิ่นลอยขึ้นมาแล้วจ้า ลูกปลาทองลอยเข้ามาแล้ว เพิ่นลอยแล้ว มีอยู่สิบสามโต เพิ่นยังอยู่สิบสามโต เพิ่นลอยขึ้นมาข้างเทิงละ น้ำปุดปุดอยู่ เมื่อวานแผ่นดินไหวแต่เลียโตนเพิ่นก็ยังเห็นย้านน้ำเฟียดออกแล้วโตเพิ่นออกมาจากข้างนอกนะ ก็สินอนตายอยู่เนาะ พออั่นแผ่นดินไหวเซาก็ย่างมาเบิ่งเพิ่น ว่าแต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นออกไปบ่ ก็คือสิบ่ออกดอกติเนาะ เพราะว่าน้ำเฟียดออก เฟียดออกหน่อยหนึ่ง บ่เฟียดหลาย เรือนจนสะเทือนคืน อันคุณเธอทั้งสามน่ะตกใจตาเหลือกมกโกกอยู่ โทรศัพท์เพิ่นเตือนแหมคิดว่าเสียงอิหยังดังฟีดฟอดฟีดฟอดฟีดฟอดว่าซั้น แผ่นดินไหวดังแป๊บเดียว เรือนสะเทือนเลย จ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า พามาขยายหัวเชื้อสีเขียวน้ำซาวข้าวกับอาหารเพิ่นนั่นไข่ขาว ผงชูรส กลับพามาเบิ่งโอ้ เบิ่งอันกระถางนี่ อาหารเพิ่นเพิ่นขึ้นมากินแนวกิน น้ำกุดเลยเอาเอาแนวกินให้เพิ่น กระถางนี่เป็นอันคล้ายๆปลาอีหยัง ปลาทองเพิ่นออกมาลอยแล้วเห็นไหม จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนล นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กุหลาบเพิ่นออกอันยอดใหม่แล้วเด้อจ้า คิดว่าเพิ่นสิตายเพิ่นบ่ตายเพิ่นโป่งยอดใหม่ละกันบ่บวชชีให้เพิ่นนั่นน่ะ เพราะว่า เชื้อรามันขึ้นรากเพิ่นก็เลยต้องได้ตัดเพิ่นออกให้เบิดนะ จ้ะ โกนหมดเลยข้างล่างก็โกน จ้า บ๊ายบาย